เอาไหลบ่น้อง ใครคือนางเอกใครละบอกที่คือน้อง ทรงบอกคือละครแค่น้องเพื่อเห็นใจ โซให้กันโซโซละน้องโซให้กันหากว่าสวรรค์บ่อนุญาตเป็นครูโซให้กันหากว่าความฝันน้องหัวใจสุดฟูพ่อได้สู่บอกกันแน่ทั้งหัวคนอยู่บ่เจอ น้องแค่คนหนึ่งเป็นทองในหัวใจ ใจคนนั้นซ้ำซ้ำน้องอาจจะคนเดียวแต่หามาบอกบอกให้ต้อยผู้ใดบ้างบอกแต่น้องไปเฮียผู้เดียวน้องมาทำคนดูบอกไปเจอ คิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างแค่น้องแค่นั้นแค่น้องยังบอกแฟนบอกแฟนแฟนไอ้บอกแฟนแฟนบอกแฟนแฟนละแฟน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 บอกแฟนแฟนไอ้บอกแฟนแฟนผู้ใดเป็นแฟนไอ้ไอ้ความฝันผู้หญิงคนนั้นละเป็นน้องได้ไหมตายที่ไหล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 ใครต่อใครมาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอกนางจอ ขอบคุณค่ะ
เที่ยวสองเลยได้ดีมากเนาะพ่อเนาะ
เที่ยวที่สองเที่ยวที่แรกฤดูกาลที่แล้ว
ตั้งแต่อันปลาอยู่ข้านะ
พอท่านไหนไง
เป็นอุ้มเขียวๆอยู่
เพิ่นตัดใน
เออ
อันนี้เป็นข้ามฤดูกาลหนึ่งมา
ข้ามฤดูกาลหนึ่งมาพระเพิ่นผ้าบุญญาบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นคือเก่า
โอ้โหโอ้โห
บารมีเมตตาธรรม
บอกว่าได้จบนี่ทำบุญลงศพด้านหน้าที่เขามานะครับเพราะวันนี้แต่ก่อนที่พูดเมื่อกี้ยังไม่จบก็คือเพื่อนเห็นเป็นศูนย์บำบัด
เกี่ยวกับเพลงใหม่เพิ่นบอนะครับ
ยาเสพติดแล้วก็หลังๆมาตอนนี้เพิ่นก็เลยมาเห็นเป็นช่วยเหลือผู้ยากไร้ พวกมีอย่างพวกมีเขาด้านข้างเวทีนี่เพิ่นบอกว่า แจกมื้อเศร้าสิแจกเกี่ยวมาล่ำสามร้อยคนอุ๋งอิ๋งให้อุ๋งอิ๋งนำทีมเกี่ยวข้าวคนละ คนละมัดคนละมัดคนละมัดอยู่นี่คือสิได้อยู่
โอ้ยพ่อ พ่อ
เป็นหยังมาดี ข้าวตรงที่ข้างเวทีที่พี่น้องเห็นนี่ครับ
เป็นไงครับ
พระเดชพระคุณท่านอาจารย์บอกว่าใครไม่มีข้าวกินมาเอาได้เลย นี่
สา
และก็อยู่ด้านในนะครับเพิ่นสิมีแพมเพิร์สมีมาม่าปลากระป๋องสำหรับผู้ยากไร้มาขอได้เลย นี่เพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดบุญนี่ขึ้นมาเพื่ออย่าง
ครับผม
เพื่อบุญโดยเฉพาะ
บุญโดยตรงเลย
เออ
พระคุณหลวงพ่อนี่มือนี่คือกัน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครไม่มีโลงศพมาที่นี่คนเฮามันถูกมันถูกอีหลีได้พอหลอด
แมน
ทุกจนว่าตะกี้เพิ่นว่าทุกทุกหลายจนว่ามีฝาฝาเฮี้ยนแอบลง
เฮ้ยพ่อ
เออ
นะ
ตัวอย่างนี้
เฮ้ย
แม่งค่อยแข็ง แม่งค่อยแข็งเพราะฉะนั้นพระพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ระหว่างตีสามตีสี่โทรมากกับไป
ครับ
นะครับเอาไปส่งเพราะฉะนั้นเฮาหน่อยหลายก็วางได้พี่น้องไปร่วมทำบุญด้วยกันซื้อโลงศพ
เป็นกุศลทั้งนั้นเด้
แล้วอีกหนึ่งโครงการ
บัตรลอย
สร้างบ้าน
สร้างบ้านปีนี้มอบให้อีกสามหลังปีที่แล้วอุ้งอิงมา
ผู้ยากจน นะ
มารวมกับ
เอาเอาเอา
พระอาจารย์อยู่สถานที่ชื่ออะไรผม
แดง
เออ
เออผู้หญิงยังขี่รถบัสอยู่
บอรถรถรถนี่อยู่ รถทีมงานนี่อยู่
รถทีมงานบอก
เออแต่ว่าไม่ใช่รถไม่ใช่รถแอร์
ไม่ใช่รถแอร์
เออ
เออ
เป็นรถพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วตระหนักว่าเงินร้อยบาทนี่หลวงพ่อเพิ่นบอกไปอย่างดอกเพิ่นก็ซอยเหลือคนแต่ว่าเพิ่นไปขายได้ละแปดพันใบแล้ว
แม่น เออ โอ
ส่
้
อันเงินเออเบ้าบ่ได้ท่าเด้บารมี
งไป
อืม
เพิ่นสูงอีหลี
บารมี
เงินเพิ่นได้มักเนี่ยบัตรละร้อยเนี่ยแปดพันใบมันเป็นเงินเท่าไหร่เราทำบุญเบิดเราบอกจากบาทละว่า
เออ แน่
ก็เหมือนที่วางโครงการ
เออ
ก็มีเจ้าภาพมีเจ้าภาพอยู่นะครับ
ไว้
เออย่ำมือเศร้าบาทเนี่ยหลวงปู่แล้วสิต้มเขาต้มเอิ้นหมอลำไปกินเสีย
ทุกทุ่มทุกเลย
โอ้ย
พา
เอิ้นพี่กับน้องพี่น้องขัดอยู่นี่สอดแจ้งเลี้ยงมันสอดแจ้งเฮือน
จักเพิ่น แมน
เสียพานาแพ้เราไปมา เอิ้นพี่เอิ้นน้องไปเอา
วางเขาแรงวางเขาแรงขันภาษาหมอลำเหมือนเอฟซี
เอฟซี
อ่า
ขันภาษาพระเพิ่นบอกว่า ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหานำเสือผ้ามาแจก
ลูกศิษย์
ภาษาเขมรล่ะพ่อ
เย้หญิง ภาษาเขมรกับ
ภาษากัน
ห่วย
เออตามนั้นแหละ
เอา
บรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย
อาจารย์ตันอาจารย์ เอออาจารย์ตันมาเดี๋ยว
อาจารย์ตันมา
หลายคนเรียกร้องว่า
เออ
อยากฟังลูกสาวมานางร้องพอแห้งแล้ว
อยากฟัง อ๋อ
อยากฟังคอยนางที่ทางรอง
คอยนางที่ทางรอง
โอ้ย
ใจผู้สาวอำเภอนางรอง
ประโยชน์
ด้วยความมองมน
บ้าที่ทั้งพี่นั่นเวอร์
บอกไปที่ถามเจ้า
โอ้ถามมา
เราไปตัดผมร้านไหนมาอย่างนี้ตั้งหลังคือแปลนตั้งเบื้องคือเคียงไป
เออแต่มันคือคือเวอร์ว่ะเออมันคือว่าตัดตรงนี้ตะดนนะเพียง
คือเฮ็ดก้นหักเลยเนาะพ่อเนาะ
อุ้ยเพี้ยน
อยากก่อน
เพี้ยนแล้ว
เฮ็ดก้นหักเลย
เอียงก็พอ
ตัดแล้วเอาผู้ใดปิดไฟบาท
โอ้ยผมบังตาเอาคืน
เออนั่น
เออ
เขาเขามีแต่เส้นผมบังภูเขาเจ้าของผมบังตา
เออ อันนี้เส้นผมบังตา
เรื่องความรักบังตาคือสิบ่มีดอกรุ่นนี้
ไปตัดออกว่าสิตัดสินใจใช่ไหม
ตัดสินใจวางเลย
ว่าสิบวช
อ่าอ่า ที่แรก
เบียร์ เบียร์ทั้งโลก
เอาเบียร์ทั้งโลก
เบื่อทั้งโลก เออ
จ้า
เป็นหยังบัดที่นี่
คิดจะได้ป่ะนี่
ไปทั้งโซเชียลพี่ละ
ป่านนี้จะไปทั้งโซเชียล
โอ้ย
โอ้ยข่อยวัดช่วง
ปีนั้นมากกับคนบ่พันมาหลายดิ
อืม
เออ
เออเพราะว่า มันมันจืน
มันจืน
ปีนี้มาบ่จืนแต่มาลดให้ติดลมมั้ง
อ่า
ที่เมืองนี้ก็บ่เป็นที่วัดดอกแต่ว่าพระเดชพระคุณพระอาจารย์บนเสาหมดเลย
เออ
แล้วเสาไว้ทั้งพุ่นอีกสิบเอ็ดไร่
สุดยอด
เสาสิบเอ็ดไร่ปลูกเขาคือกัน
โอ้ย
สำหรับผู้บ่มีเขากินมาขอได้แต่
นี่
ลบ
ต้องจนจริงนะไม่ใช่จนแอบแฝงว่ามันว่า
อ่า
ป้าขอไปแล้วแก้พอดเครื่องทั้งแวะขายพร้อมนี่
อ่า
เออ
อุ้งหญิงสิวางไหนเอา
อันนี้เพิ่นเอิ้นหน้าบุญ
ถ้าหนูเป็นเพื่อนหนูก็ขายอีหลีเด้อ
นี่โอ้
นี่
ที่ร้อยกระไร
เออ
จะเป็นอยากเล่นตลกน้ำ
แล้วสิ่งที่ขาดเขินอีหลีเลยนะครับที่เห็นที่คุยกับอาจารย์แล้วก็
ครับผม
เจอกับตัวเองเลยคือแพมเพิร์ด
ครับ ใช่ครับ
นะครับซื้อเออผ้าผ้าอ้อมผู้เฒ่า
อัน พยุทธครับ
ผู้ป่วยติดฮะ
อันเลี่ยนเลี่ยนเชิญหมอแค้นไปบัดนี้
มาเชิญบ่มาดิ
บ่เชิญบ่มาครับ
เรากำลังเตรียมที่อยู่
อัน
แล้วกำลัง
แพมเพิร์สนี่มันเป็นอีหยังที่สำคัญสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย
โอ
และราคาก็ไม่ใช่น้อยสำหรับคนที่ไม่มีก็คือว่าหนักหนัก
้ ลำบากมาก ครับลำบากหลายครับ
คนที่ป่วยอยู่แล้วขันบ่มีแพมเพิร์ดคนที่สิป่วยคนต่อไปหลายก็ผู้ป่วยติดเตียงก็คือ
โดย นี่
คนดูแล
คนดูแล
แล้วบัดนี้ธรรมดาคนเฮานี่ตั้งแต่บ่เป็นข้าราชการเงินเดือนบ่มีหรือว่าเงินเดือนนี่ก็ยังก็ยังดึงหน้าบ่ถึงหลัง
แม่ บ่ถึง
ดูแลผู้ป่วยติดเตียงเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องทำโลดทำบุญอย่าจะไปยี่ยักยี่ยอน
ทำ แม่พี่น้องมีบาทมีเบียดมีสิทธิ์มีสร้างหรือที่ท่านเข้ามานี่ก็ถือว่าทำให้เหตุบุญเราได้นี่
เพิ่นบ่ได้บังคับเด้ตั้งแต่แม่ค้าแม่ขายนั่นตั้งขายอยู่หันหลวงพอแล้วก็บ่เก็บค่าทีได้พี่น้องเออเออ
บ่เจ็บบ่ค่าที่ตั้งหากเออ
ว่าสั่น
โอ้โ
ใครทำมา
ต่อ
ห
หากินได้ทำมาหากินไปเลยแต่
ส
ขอแต่ว่าจะ
ขอให้ทำด้วยความบริสุทธิ์
าธุ
ขอแต่ว่าจะขายเหล้าขาย
เอออัน
เออ
สิ่งที่เป็นอบายมุข
นี้ผิด เอออันนี้ผิด
เท่านั้นเนาะพี่น้อง
อุ้ย ว่าแล้วไปบวชซะเบอร์ไป
บวชตัวพรรษาหนึ่ง
บวชบวชอาจารย์ไม่เจ้าสิรุดพ้นเลย
บวชอยู่นี่ติ
เออเจ้าสิเศร้าอยากได้ลูกได้เมีย
บอบอบอ
ได้ยัง
บวชอยู่นี่บวชบ่ได้ดอก
ได้ยัง
แมง
ยัน อดตัดปลาอยู่ข้าหลวงพ่อขายบ่ได้
กิเลส
เออ
อันตัดแล้วซึ่งกิเลสตัณหาจมไว้ตั้งแต่ ตันหูหน่อยนึง
แมง
หูพอดีปานใดเฮ้ย
เอาจารย์ตันกำลังต่อแค้นให้แล้วที่นี่
เอา
ฟังอุ๋งอิ๋งร้องเพลงใส่แค้น
พี่ละ
นะ
มาแต่งตัวขึ้นไม่ออกคำตะลูกมือนี่
เอา
โอ้ย
เมื่อเมื่อวานมึงเห็นลูกสาว
มาตามเด้
อ่ะมึงเห็นงานที่แล้วเห็นอุ๋งอิ๋งแต่งทรงผมบ่
เห็นอยู่
มึงเห็นชุดนั้นบ่
เอออันบ่มาครับมื้อนี้ข่อยเห็นเทศใหม่แล้ว
เห็นหยังอีก
เห็นได้อีก
ไม่ยันหน่อยขี่รถมอเตอร์ไซค์หน่อย
เออเออ
เออ
ได้ยัง
ข่อยว้ายดูข่อยจะบ่ขึ้น
เอาเขาให้น้ำหนักเท่าไหร่อุ๋งอิ๋ง
เก้าสิบ
แล้วไม่หน่อยเท่าไหร่
เจ็ดสิบจ้ะ
เ
เอ
พอเจ็ด
ออ
อ
สิบบ่หนูก็บ่ฮู้คือกัน
กี่ได้อยู่กี่ได้อยู่เอาเอาเสียงแค้นมาแล้ว
โอ้ยยายเวอร์เอ้ย
เออ เดี๋ยวมาเทียบเวลาซะก่อนมาเทียบเวลาซะก่อน มา
นี่
มันเออปรบมือให้อาจารย์ตัน